ลึกมีชาวดอกน้ำเต้
อ๋อ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องไมโครซิ่งนะครับวันนี้เรามาทำการ
rồi
ร่องน้ำครับเพื่อจะเททำร่องน้ำกับอยู่บ้านกันแต
គេ មិន អូ
ตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
តែ ខាងក្រៅ ជីក ណែអូ ត្រូវរៀបទៅ
กระเป๋าครับวันนี้
โอ้ยเอาตัว
ត្រេ ល្ងើម នោះត្រេ
ใจใช้บริการก็โทรมานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดครับเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็นี่นี่ไปมาเราด้วยนะโอ้ย เราแต่ซบ แต่ซบเยี่ยม อาบอลพวกยึดต้องเจ้าดูเต้นยืนดักได้ลบได้สุดยอด บะ
ใจใช้บริการไม่ว่าจะขุด ฟุตติ้งวางท่อขุดร่องน้ำขุด บ่อเลี้ยงปลา ขุดสระ อะไรเกี่ยวกับแมคโครอะไรก็ใช้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอยดินย้ายดิน
ដល់លេ
หรือจะไปติดต่ออยู่บ้านนิคมซอยหกนะครับก่อนถึงสวัสดีรีสอร์ทครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ
អ
ជីកយើងដល់កម្លាំងនេះប្រមាណថ្ងៃទេ โอ้เรื่องไงก็พ้นโอ้ยไงពីឃើញពីបានជីកលុងពីដើម
អាជីកលងអាគុក រិនណោ
អ ឺទីរិបក៏លោនោះអាគាត់ទៅខំ អានោះបកពីដើមជីកមកឡើងបានថ្ងៃទៅគុណលុង
អើយត្រកវ៉ាអាឡាត្រូវជីកត្រូវទៅពលតពូគ្នាឯងអាតំណមគ្នាណាពីដើមណាអឺនៅខាងតបងអី
วงวัด
តបងវត្តតកប្លាវអាឡាដាច់រពងនេះគឺកើតអើយតំណមគ្នាទៅតែគិតដាច់រៀល បើលោកប្រាប់ទៅដល់ដុំណោ
អានោះជីគីឡូមួយម៉ែត្រហ្នឹងមួយម៉ែត្រ ពីរម៉ែត្រហ្នឹងអូនខាងទេសពមួយដល់មានឯងមកដល់មួយហត់ថ្ងៃ
អឺ មួយថ្ងៃនឹងប្របានលុកអាវះទៅខ្លាចគេគេតំណើ មុន ទៅវះទៅ វះទៅ
ខ្លាច គេទៅនៅ នោះញ៉ាំ ញើហវះលុយកាត់ លុយ
អានេះ អានេះ លួច
เตี้ยนได้ไปเดิม
លិចលួចជីកតាមក៏លួចជីកតាមអានេះអ
បើត ញ្ញាទៅយ៉ាងណានេះទៅរួចមកណាអា មនុស្សយូរចក
ើយ អើ នៅជឿ
មុនជីកមក
នេះក៏គី ខាន់ទុក ខាន់ទុក
នោះ អត់ទៅស្រុក មក
កងឡាក់ទុកឡើងប៉ះឡើងត្រពងនោះប្លាប់
ហើយ gần gần rit bò
โดยเขาจะต้องนั่ง มีมีเม็ดไม่เป็นรูดม
เริ่มเรียนแล้วครับ
โอ้ยปวดอยู่ตามเนี่ย โอ้ยบ้านเนี้ยประมาณปรำปรำรุ่งเนาะปีนี้ปรำรุ่ง
เอออะไรรึงจ่าบอลได้รึงก็ได้รึง ไปเดิมก็รถแค่ไหนเนาะ
กี่ยอ กลาง
กี
เช้า
นี่ก็คือถือกรี ถือกรีแซงปีนักถือกรีระไซ นี่ก็
นะ
เตื้อย
เนี่ยเปาสกรุสกนักเอ้ย
โอ้นึกกลางเนา
โอเคนี่ก็ตุ้มเขา
การดักเราการดักเรา
ตนัดมันตนัดตนัดแม่ตนัดตีตูจะได้ตนัดนัดตนัด
เรียกเริ่มตึกจบชิวหนู ได้พวกหนูหนูแล้วก็ดอดเนาะที่ตามพวกหนู
ระดับเลยได้เนา เอ้ยดอลไปบุญดอกไงเจ็บเรื่อง
ไอ้ปีประเดิม ตอนนี้อ้อยเธอนะก็เธอเต้น
โอ้ย
ตามยุคตามสมัย
ก็ได้
ก็ไม่ทาเธอเธอเต้นี่ในยังเจ๊ฟองนะโอ้ยติจิกติงตู้จิกไรนี่แล้วนี่นี่จิก ลุงเตี้ยทำไงขวัญยืนไม่โคจิกอ่ะ อ้าวไม่โคก็โยปีเปื่อนจูลเนจิกนกกระทึกกระตะกระตะ
เยี่ยมวันออฟอง
กระตะ เยอะดักเวลาจะไม่โคออกไปไหน
จะตรูนบอก
น้อย
អស់អស់កាលវាឈឺ
เลิกเตี้ยขวัญนี่เอ้ยมัดอยู่อ่ะ
โทร
โอ้ ไอ้สมบัติเจริญกุ้ยบ้านตะลึงกว่ามัน
โอ้ยผมอาจารย์ผมจะเบิร์ดเต้อาจารย์โอ้นู่นนะโคมรัดเต้แล้วแน่น่ะ
รถชัย อ่า นี่กี่ลึก
โคตรเส้นปุ๊บ
โตลูกเธอตะเต็ดตะตูด คลับพลัดเตรามันนึงเราเนี่ยเงบ
โครูกีต้องเอาต้องโดนโคตึกบัดตรงเลยกระบัด
เออมาติงตอพันห้ามันเอง เนื้อใบปีเรียกมันเองจับตรูเอาตามประคอง
เราทะเลาะเอาให้บ่โคตรเส้น
ดัก
กุรมอ
อาปเตียนา อ่า มนุษย์นาตรานาเบอร์ทานเว้ยจีเจอ อาเนี่ยระวังว่างานลึกตะเตะตะเตะ
เวทนาข้างท้องไว้เต้กระบาลได้ชื่อเฮ้ย ก็นะเออ
មានបដាំក្រដែរមានម្ដង
อ่าไม่จ้ามาไหวติดนะมาวัดติดนะ
โอ้จะมือบอลบาดปวดตีนเคยไก่อันนี้ที่น้อง
เรารำเปิดติดนะ <laughs>
บาดปวดตีน
โอ้เดี๋ยวมาดักโทรเด้อหน่วยอาบอนสุด โทรโทรใบ โทรซึม ดักเจ้ากรมเลย
เนี่ยบอลพดอะไรนะ
ได้ บ่จอเวียซึมบ่ตึกเวียจะข้างจะไอ้นาเวียซึมบ่เวียซึมโจตะเลย เอออย่างนาเวียซึมจะเจียงเวียมันเกิด อบต ตรกปันแดง เล่งน้ำเรือนกายตรงด้วยเฮ้ไปตะปัสแรงตึกตรงมาปะ
បាទ
โอ้ตึกมาเตาไงเนาะ
អត់ទៅទៀត
อาเพลงเธอรู้เพลงพอดี
បាទ
จิกจิกตุ้ยตุ้ยในเกมเดือนจิก គេថាអូជីកអុយឡាវគេថាជីកអុយឡាវណោះហើយជីកយកគ្នាចូលបាត់ជីកខុសមកណៃ
อบตนะ
អ បតផ្យាជីកខុសទៅដែរតាពី
អូអូ
បាទ
ណាជី គួរមកឲ្យជីកគួរគួរ
เออเธอสมมติบ้านควานเธอโครงการจ้ะ ว่าทุกฟังต้องยายต้องอบตจิกอยู่กันเองแต่กี้
เออ
เมื่อในตัวโจรตรักกี่ปัจไง ច្រកច្រកឡាណាដែលវាពូនវានៅនេះនេះដែលវាកាត់នៅជ្រុកអានេះ
รอចូលបាននោះចូលទៅចេញហ្នឹងចេញផុតនេះ
ចេញដល់នេះ ចេញដែរតោះយ៉ាងមែនទៅបាត់ចេញ
รอបានពេលបាន
តតតរបែដៃហើយរបែជើងហើយយ៉ាទេ เออពវលបានអាណាពវលបានអាពុំទុំ
បាទទុំ
ទៅការនឹងគេអីថ្ងៃនោះទេអារាជបានថ្ងៃនោះទេថ្ងៃអាកងរយណា
ដាក់ដាក់
អើអានោះឡើងថ្ងៃយកទេ
នេះតែវាយូរហើយសូវាជាងចាប្រាំ ប្រាំមួយឆ្នាំហើយណាវា តែយកទៅណាបាន
ในที่รวดจงมาตรงเราดี
ទេដល់ពេលនោះ
បានរត់រំអានេះហ្នឹងមកលើកជើងនេះហ្នឹងនេះលោក
មកតែមកតិច មើលមកបែកខាងខាងត្រាទៅនេះអា
เออถึงมุมในมือแม่นะ ទឹកវារហូតមកនេះ។
ចុះនេះតែឡើយវាមកបាយទៅហើយអីมันមកទៅមកទៅเออมันนั่งตรงไว้
เปิดเด็ก เปิดเด็ก ใส่ไอ้กระนั้นมาเทมัน อันนี้ความเทมันแต่ได้กรวบ กรวบ
เราบันเด็ก
กรวบแม่นกระนั้น
โยแก้วเจ๊นะ
แกได้แซ่มันงูบ่ เออก็มาตามจักในเรา
ปาเตสเกต
น่าทำปะ
เจอจัดมัดหังต้องวัดนู้
เจอจัดที่อีสานนะฮะหมดเลย
มัด
ภาคเหนือเราพูดจังหวัดแรงภาคเหนือ
เรามาเลย
โอ้ยมาเอา นู่นลงก็
เดี๋ยวมันต้องรอมา จับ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 กันตัดเฮ้ยแต่จะเราเราช่วยจะช่วยนะ เออ จะหาความเยี่ยมคนอีกนะ
อย่าไปอยู่อะไรเด็กบ้านเราใส่บอสจับ
เออรอบรอบเส้น รอบไปไหนเนี่ย
ยุคนี้บ่มัวตั้งที่แค่ตั้งหน่อย อย่าให้เราเรา
เกิดมอเด้อ
เราที่มัว รอยเจเราที่เราเรา อ๋อแตกเก้าหก โอเคแตกเลยมุ้ย เอาสิมันสามสิบสามสิบเอ็ด นี่โยน อ่า โย เราเล่งลมเวียดนามเนา
ผมฟิลิปปินส์ดูเวียดนามเฮ้ยเวียดนามเอสปัดหมน
มาตั้งเป็น
ฟิลิปปินส์ก็ตามเนี่ยเล่นเล่นล่อเนาะ งบมาดูงบมาเนี่ยได้นี่ อย่าพิวนี่นะ ฟิลิปปินส์นะงบมาดูงบเนี่ยนี่ ยังมัวลิงนี่ไงนี่
เวียดนามปารูนโกนหน่อย គាត់ទៅមកគេតែមកក៏យកណែតមាត់ប្រមាណវត្តដៃគេយ៉ាងយើងប៉ះជឿជឿវា
เอออาร์เงียเนี่ยอาร์เงีย
អឺតាមអេចេញទៅវាមកលឿននោះវា
เราจะเข้าแล้ว
อยู่ที่น้ำมันลื่น ร้อยห้าสิบ
อ่าไปเดิม
ร้อยสามสิบต่อชั่วโมง
เออ
ผมมนุษย์เพื่อน ราพานก็ ไม่ไม่
ดาพาดว่าเวลาเอ็ดเรา
อ๋อ
បាទបាទចំណាំ
อ๋อบางปากลัง
បុក ចំណាំ បុក
เดี๋ยวปะลืมเล็กไงเนาะจะได้
อ่า
เรากรามัด
อ๋อถ้าเราตุ้มหัวหนึ่งรังเดงนองใด
ระวังอยู่สนุก นี่อาวันนี่ นี่อาวัน เออ เฮ้ยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อ่ะเดี๋ยวกันนะ เออ นะ แต่เดี๋ยวได้โรนะ เออห้าสิบปรับ มองก็พวกกูหันเราเดียว เออในนะพี่เรานะ ไหนไหนไหน
อ๋อมีงานมีการใช้แมคโครจะขุดไรขุดแบบไหน ว่าจะย้ายดินถอยดินหรือวางท่อขุดฟุตติ้ง อะไรขุดร่องน้ำโคกหนองนา อะไรที่ใช้แมคโครครับโทรมาได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงครับ ไพบึงก็ไปมาแล้วศรีรัตนะก็ไปมาแล้ว ขันธ์ภูสิงห์ไปมาหมดแล้วครับ
เอาว่าข้างข้าง
ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ
อ๋อการอาบ
สวัสดีครับ